สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC อยู่ลาวอยู่ไทยและอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ บ่าวอาทิตย์พามาอยู่ป่าได้ ย้ายมาจากบอนเก่ามาอยู่บอนใหม่บัดนี้ นี่ บอนอยู่บอนใหม่เฮา แต่บ่ทันได้ฮู้ว่าสินอนไสก็มาจอดรถไว้นี่ก่อน แล้วเฮาก็สิพากันไปหาใส่กับ เข้าไปในแหละแถวนี้แหละ อุ้ย อ๋อพี่น้อง อู้มาเยอะควรหาก็เห็นนะ เพิ่งบ่นี่หรือว่าจังไดนี่ มิมบ่ โอ้เพิ่งและหังบักใหญ่ปานนี้ เกิดแม่นมันยุ่มใส่ พากันทางป่าเข้ามาเฉยนี่ ป๊าดตุ เอ้ย เสียเบิ่งข้างนอก นี่ ป๊าดเข้มทางเลยได้ เพิ่ง โอ้แม่เพิ่งเนาะ ห้างบักใหญ่หนึ่งพูโอโตเลย เอ๊ะพวกเขาบ่เห็น อันนี้มันเป็นหนทางไปเลยเด้ เห็นไปพูดเลย <laughs> ยังนี่
ฮะ
ยังนี่
เฮ้ย
นี่
โอ้
เฮ็ดโอโตเลยยังนี่
หึงบ่
เพิ่งบ่
ว้าย
<laughs> รถเขาจอดอยู่นี่รถเขานี่ นี่ ทางป่ากันเขามาอยู่นี่นี่ทางตัดใหม่แถวนี่ ใหม่หน่อยเนี่ยนี่ เอารถมาจอดอยู่นี่ บัดเพิ่นไปอยู่นี้นี่นี่
มาอยู่ไก่ มาอยู่ไก่แท้
ใกล้ๆกันเลย ว้ายบอกเลยบ่จักนี่ <laughs> ยันในยายไปอยู่บอนใหม่อยู่ทุกคนเลย เสียวหลายบอนนี่ อยู่ ใกล้ๆกำหังเลยโอ้ยบ่ไหว แล้วเราจึงค่อยว่าไป ก่อนอื่นเมื่อเราก็ไปหาเลาะใส่กับก่อน เพราะว่าเขาจะมันค่ำมันมืดคือมื้อวานนี่มันสิยาก หอยแบบนี้มันยังใหม่ บ่มือคืนกับมือวานนี่แหละ หอยแมว ย่างเลาะมาสุดห้อง บ่ได้หยัง เห็นแต่ห้อยหมู กับ ได้อันนี้ กระปู3โตว โอ้ไปกลับบอนพักบัดนี้ ทีมงานเขาจะว่าไปก่อนบ่จักอันใดผ่านเขา แยกกันไปเด้ กลับแล้วบ่จักเนาะ โอ้เห็นไก่เพิ่นอยู่ แสดงว่ามาแล้วแต่ว่าไปหาเลาะในแถวนี่แหละไกลๆนะเบิ่งซอง ไปใส่กลับแถวไกลๆนะ เห็นแต่ไก่ อ่ะบัดนี้เขาก็หาบ่อยู่บ่เช้า แล้วก็มาเจอบ่องนี่ ก็ทางเอาได้จักหน่อยบ่องนี่ บังลมแน่ นี่ ผูกเป้แต่ต้นนั้นไปใส่ต้นนี้และของเฮาอยู่ต้นนี้มาใส่ต้นนี้ นี่ สองปีเฮาผูกใส่กัน แล้วก็ชี้ทางออกเล็กน้อยๆนี่ ก่อนอื่นเบิดเฮาก็สิสร้างหม้องก่อน หม้องก็ยุงขนาดเลย ไก่เฮาก็คันดีขนาดเลย
ไก่ปลาจะไปทันได้เบิดมิดยีรี
ถ้าไก่ป่ามิด มันลบเด้มันบ่หาว
เห็น อืม เห็นอยู่หอยเขียบ่มีใครคันตอบ
ห้อยเขี้ยหลาย
มันบ่ทันคึกขนอง
คือจะได้ลมปานนี้มันหยุดลมปุ๊บลองเบิ่ง
มันคันสนั่น
เออ อุ้ยเย็นอีหลีนี่ อ๋อตัว เบิ่งเก็บเอาหอยก่อน เห็นหอยลายเลย หน่วยใหญ่อยู่ โอ้หน่วยน้อยๆนี่ เลือกเอาเนาะ เอาตัวพี่ๆ เก็บหอยไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคนเลย เฮ็ดบดเขาก็มีอยู่ เออหันได้ก่อมันนี่ หน่วยใหญ่อยู่ได้หอยก็ได้ มักหอยที่เฮาอันนั้นมา เฮางมมา บัดนี้เฮาสิแช่น้ำไว้ แช่น้ำ เดี๋ยวได้ทำไร เอามาแช่น้ำไว้ นี่ เฮาก็สิแช่น้ำไว้แล้วก็ สิเฮ็ดแบบนี้ สิเอาแป้งนัวกับ เกลือมาลง เพื่อให้มันคายไว้ ครับผสมกันแล้วทั้งเกลือทั้งแป้งนัวอยู่นี่แหละ เพื่อสิให้หอยคายไว้ ได้ยินคอมเมนต์มาคอมเมนต์ FC เพิ่นได้คอมเมนต์มาบอกนะ แล้วก็เอาหมกเพชรใส่พร้อม เพื่อให้บักหอยมันคาย ประมาณ10นาทีมันก็คายแล้ว โอ้ดังไผ่กองใหญ่แท้นี่ คักแล้วเนี่ยนี่มันก็บ่หนาวแล้วเนี่ย เห็นอย่างเดียวนี่
แตงบวง
เอาแตงบวง
แตงตัก
บวงซังอีกเลย
บวงตักแกง
เอ้า เฮ็ดบวงอีกเลย
คือวะ คือวะ
<laughs> เบิ่งเอายังมาเฮ็ด โอ้ยเนาะจังแม่นคน สกหลอกแซกเละ ได้เฉยเลยนี่
แทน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 
โอ้
ต้ม
ใช้ละบวงเอามาชิมมึงดู
ข้าวต้มทบ ข้าวต้มมานี่ จางบ่หรือเข้ม
โอ้คักอยู่นะ
เข้มบ่
เอาบ่จ้างบ่เข้มแซ่บ <laughs> ต้มกะทิโอ้โหจักหลาย มานี่ก็ สิมา ต่อยก้นหอยบัด เกียมสิแกงแล้วบัด
ต่อยหอยเลยเหรอ เป็นมือมันอยู่บ่ เป็นคาราเบล
หน่วยใหญ่แล้วมันอันนี้ง่ายได้
ง่ายๆเนี่ยแล้วมันจับเต็มมืออยู่
เออ หน่วยน้อยมันต่อยอย่างเงี้ย จะได้ นี่บ่ถวยฮะ
ไม่ใช่เขา นี่ละ
โอ้เอาเขาบ่ใส่นี่
ขาว
ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียว คักแล้วแหละหมู่เฮาหุงกัน โอ้มันยังบ่อยากสุกคักเด้
เห็นบ่จะอยากให้มันใหม่
เออยังบ่อยากสุกคักเด้ คักได้อยู่ตรงเนาะ
ไม่ใช่เอาโฮมคนนี้บ่
หึ
เอาคนนี้ก็ใส่อีก
โอ้ซิมก่อน แซ่บเนาะ โอ้หิวข้าว คักแล้วคักแล้ว เอาใส่เลยเนาะ ตักกันเลยมาให้จับให้
เลย มา
นี่ มาอยู่ป่าอยู่ดง คนบ่เกี่ยมพร้อมต้องเบิ่งแบบนี้
<laughs>
<laughs> โทษให้ไผบ่ได้
เขาใส่ไม้ไผ่เขาใส่อะไร
เออ ทำไมไผบ่ได้แล้ว กลางค่ำกลางคืนเด้ก็สิไปตัดไม้บ่แม่นแนวอยู่ป่า
จะข้าวเหนียว
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวผสมกันเลยหุงผสมกันเลยเพราะว่าข้าวเหนียวก็ เป็นแบบว่า ข้าวเหนียวใหม่ อันนี้เฮาหุงนี่มันบ่แหมเนาะ แบบว่าเฮาอย่ามันใหม่โพด ได้อยู่ส่ำนี้ บัดนี้ก็เอาบักหอยใส่แล้วบัดนี้น้ำพดเลย อ้าว ใส่เลย
โอ้ย
ผมชิมลองเบิ่ง จะได้ โอ้ทั้งลมทั้งควันเลย <laughs> ลมควัน เป็นจะได้
อืม
ถูรถอยู่บ่
บ่บ่บ่ยังดอกพอละ
ฮะ
พอละ
ได้เนาะ
ในการเลย
ได้การเลย
อืม
ได้การกับโป้งเลยแหละ
เอามันทันคนเลย
ยันพ้นตกก่อนเนาะ
อืม
พ้นตกก่อนยังหน่อยสิกินบ่ได้
โอ้ยผมก็ได้
เต็มหม้อพอดีเลย แกงหอยใส่เห็ด
ลงหลุมเนาะ
ตัวอีกเขาไปใส่
ตักแบบปกติ เอามา จะออกมาดิ
บนผักเข้าก็ได้ ขออย่างเดียวนะ ขออย่าพาเอาตกเด้อ
ยาสุโตก
มื้ออื่น ตอน 10 โมง 11 โมงจึงตกได้ บ่ายโมงจึงตกแห่งดี ให้มือของเพื่อนก่อน <laughs>
ตัวใหญ่ห้อยก็ได้ ตัวใหญ่ขนาดห้อยก็ได้วะ
ซ้ำห้องกลุ่มได้เห็นแล้วผมจะหน่อยยังไงแล้ว
ผสมกับหน่วยเลย
มืออื่นไปแล้วมาลุ้นกัน พวกเราสิพากันไปลัดเสาหมองใหม่ไปจะได้ มานบ่หรือบ่มานไปต่อไก่น้ำ แล้วก็ไปย่ำกลับป่ะ กบเขียบกบเขียบเลย เป็นได
ไข่บ่ผม งามว่ะ
บัดนี้หลังจากที่เฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันไปหาเลาะบ่อน สิพักเช้าฉุกเฉิน ว่าง่ายๆก็คือถ้ำ ยันฝนตกตอนดึกๆมาก็พอได้หอบเครื่องไปอยู่พุ่น แต่บ่ฮู้ว่าแถวนี้สิมีถ้ำหรือบ่ ฉะนั้นเฮาจึงพากันไปเลาะเบิ่งก่อน มีฝนก็ยิบๆอยู่ จะได้ไป ไฟเฮากองมันใหญ่เลย ก็เงื้อพีนซะ เครื่องเฮากับป้าไว้อยู่นี่ก็ได้ คนก็ไปอยู่หม่องนึง
เอาไปยิงไงกัน
แต่ยังมีอีกบ่
ยิงไง
แบบว่าบ่คาดคิดว่าฝนสิตกฤดูนี้ โอ้ย เฮาอยู่บ้านมาเป็นเดือนเดือนปลายฝนยังบ่ได้ตก เฮาก็เลยบ่คิดว่าฝนสิตกมื้อนี้ มองใหญ่บ่มองนี่ ใช่ว่าบ่มีถ้ำ
ทำเลยบ่แน่ใจว่ามันเสีย
สิอยู่หรือบ่แม่นบ่ โอ้นี่บ่ถ้ำฮะ
อยู่ใดที่ทำเลย
โอ้
หลบใดเนาะ
ลบได้แล้วโอ้ย เป็นเงือพีนแล้วนี่ ผล
เอ๊ะอันนี้เป็นหมูเลย
น้ำพ้นไหลลงมาหอดนี้ไหลลงนี้ เฮาก็อยู่นี่โอ้ยได้
เนี่ยเป็น
ฮะ
มงอยู่เลยนี่
ในนี่ให้ได้
เนี่ย
โอ้ คือผู้พามาแต่หึงซะ
บ่ได้สังเกตเบิ่งคัก <laughs> บ่ใช่ครับ
โอ้คักอยู่แนวนี้
มันมีหินอีกอันนึงเนาะพอดีบังลมเนาะ
โอ้ได้ บ่หาบางลมดอกซ้ำนี้ก็ได้ละ
ทางนี้ก็อยู่ได้ตั้งออกได้
มีบ่นะมีบ่
นี่พักไหนกัน
โอ้
กองไฟก็จะดัง
นี่ผูกเปได้ได้นี่ คักอยู่ ลบพ้นได้นี่ได้มองลบพ้นเลยซะ อุ่นใจเลยซะ ตกไม้แห้งเลยใหญ่มาเลย ตกบ่แห้งก็อยู่หันก่อน นี่ ช่องสั่นทำนี่ <laughs> โอ้ยันมุ้ยมองลบพ้น
มีแล้วบ่เนี่ย
มีแล้วบัดนี้ อุ่นใจแล้วอุ่นใจแล้ว เฮ้ย คักอีหลีอันนี้ เอ๊ะอยู่นี่ก็ได้ ทำใหญ่สมควรเลยนี่ ยามพ้นนี่อยู่ได้โกโก้เลย มันเป็น สองสั่นเด้
น้ำที่บ่เขาได้น้ำที่ตกลงทางหนาเลย
นำก็ได้มันย้อนเนี่ยนี่มันสิตกลงในนี้นี่ นำ ตกลงมาซื้อนี้นี่ มันจะบ่เข้ามาหอยพี่ ไปเอาบัดนี้ ได้เลย มีแต่ว่า ถ้าพ้นแห้งพู้นแหล้วก็จะได้มาเนาะ
แม่น
พ้นบ่แห้งเขาก็นอนอยู่หันก่อนเพราะว่ามันยาก อย่ามันไกล มันก็ไกลเติบแล้วนี่เข้ามานี่ เป็นกิโลปลายไปแล้วนี่ บัดนี้ก็มาหอนมองหอดบอนแล้วบอนพักเขา ว่าสิพากันไปการ โคมของอันในพายเพิ่นก็เบิดไฟ
เบิด
ยังเหลือแต่โคมมาเดียวโอ้ยบ่ไปดอก นอนเนาะ
นอน
<laughs> นอนเกียมทา
เรามื้อเช้า
มื้อเช้าไปแต่เช้า มานี่ก็ปลูกเป้แล้วเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าสิไปอาบน้ำแล้วก็สิมานอน โอ้ทางล่างก็เป็นกองไฟ ลุกทึนๆเลย อย่าหนาวร้ายก็จนหอน <laughs> เอาสำหรับวิดีโอนี้กับบุมี่ยังหลายทุกคนเลยขอขอบมกขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบ เอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปก็คือมื้ออื่นเช้า ว่าเป็นจะได้เฮาสิไปลัดเช้าแหละไปต่อไก่แล้วก็ ไปยามกับหนูไปยามหม้องนะ เฮาสิได้หยังแหน่มื้ออื่นมาเนาะ สำหรับวิดีโอนี้บ่าวอาทิตย์ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี